สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางดาวโจนส์จ้าแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางของที่ยี่สิบสามสำหรับดาวโจนส์ของเฮาจ้ายี่สิบสามเดือนห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยเนาะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสำหรับผลดาวโจนส์วันที่ยี่สิบสองเอาคือเป็นล่างๆแบบนี้ล่ะเนี่ยสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์วันที่ยี่สิบสองจะเลขเด่นเด่นศูนย์กับเก้าวิ่งลูดจ้ะสำหรับผลเข้ามาศูนย์ สี่ สี่ล่างแปด ศูนย์จ้าอ่าสำหรับแนวทางของเฮาเขาเด่นศูนย์ลูดศูนย์เนาะศูนย์นี่มาทางหลักร้อยเลยเนาะจ้ะสำหรับบนเนาะมาหลักร้อยจ้ะศูนย์ สี่มาตัวเน้นเต็มเต็มแต่ไปอยู่หลักร้อยเนาะหลักร้อยหลักสิบสำหรับศูนย์ สี่โอ้ขาดแค่ศูนย์ตัวขาดแค่สี่อีกตัวเดียวนะจ๊ะสิครบสี่ตัวบนเนาะอืมเบิ่งศูนย์ สี่มาผิดตำแหน่งไปนิดเดียวศูนย์อยู่หลักร้อยจะใช้วิ่งจริงๆอันนี้สิได้อยู่บนเนาะสำหรับล่างแปดศูนย์จ้าสำหรับแปดศูนย์จับคู่พลาดไปจากแนวทางของเฮามื้อนี้สำหรับหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาเข้าเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จะใช้วิ่งใช้รูดของเฮาถ่ายยิบจับศูนย์ไปวิ่งไปรูดมาล่างแปดศูนย์ ศูนย์ แปดจะจับคู่เสียดไปเนาะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกแล้วก็เก้าศูนย์มาแปดศูนย์ค่ะพี่น้องจะเสียแต้มเดียวสำหรับเก้าศูนย์กับแปดศูนย์เนาะหาซ้ายเมื่อยถ้านำไปวิ่งไปรูดกันถือว่าโอเคปังอยู่เนาะมื้อนี้สำหรับแนวทางของเราคือตามนี้เลยจ้ะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับบนกับมาเบิ้ลซะสี่สี่เลยเนาะโอ้เบิ้ลนี่วันที่ยี่สิบก็มาเบิ้ลสามสามเนาะมื้อนี้มาเบิ้ลสี่สี่สำหรับมื้อนี้รุ่นกันต่อจากก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้ค่อนข้างมีหลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นดาวโจนส์หุ้นฮั่งเส็งจะแนวทางฮานอยแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันเนาะจ้ะกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้รอจ้ะเพื่อสิได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะที่ผ่านมาเนาะ สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้ลุ้นต่อจ้าโอ้แนวทางดาวโจนส์มื้อนี้ได้เลขชนกันคัก ได้เลขชนได้ทางไปทางเลขเบิ้ลเลยตัวนี้แต่บ่ฮู้ว่าเบิ้ลสิมาหรือบ่เพราะว่า วันที่ยี่สิบสองก็มาเบิ้ลสี่สี่เนาะวันที่ยี่สิบมาเบิ้ลสามสาม มื้อนี้แนวทางชนกันหลาย ฮะ มื้อนี้ได้เด่นสองกับสามจากสองโซนสามโซนสูตรเก่าสูตรใหม่ สองโซนสามโซนแล้วก็มีเด่นหาชนจากอีกสูตร วันที่ยี่สิบสองมาเบิ่นสี่สี่ บางเถื่อบางครั้งกะ ส่วนแล้วมาก็มีส่วนแล้วบ่มาก็มีเนาะจังไดก็รับชมไว้เป็นแนวทางจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้า เบิร์ดเลขเด่นคือสองสองสามสามจ้ะมื้อนี้สองโซนสามโซนอ่ะขอให้มาปังๆละกันเนาะโซนคักขนาดนี้ จับคู่เด่นสองรูดสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามหก โอ้สิเขียนสามเจ็ดก็มาเขียน ขอเอาสาม แปดก่อนละกันเนาะสามแปดจ้าสามเจ็ด มาเขียนผิดเรื่อยเด้ สำหรับโตเน้นจ้า เด่นสามรูดสามมื้อนี้ขอเน้นไปสามห้าสามหก สองสี่สองเจ็ด เบิ้ลเลขเด่นสองสองสามสามมื้อนี้ขอเน้นไปสองสองละกันจ้า อย่าลืมเบิ้ลเลขเด่นด้วยเด้อจ้าถ้ามักถ้าชอบแนวทางหุ้นดาวโจนส์แอดจอยสีว่าง กันเบิ้ลเลขเด่นไว้ตลอดสองสองสามสามเนาะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้า สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามมาจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า